ไม่มี
เออไม่มีใครลำดับเป็นเพื่อนเหรอ
เปิดเพลงมาเล่น
เออจบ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 โอ้โหตายไปเรียบ จังหวะนี้ พร้อมหาว โอเคครับผมสวัสดีครับผมจันคายนะครับลืมไปแล้วเล่นมัมมี่เนาะ โหเราเมาส์อย่างไว
ไอเดียดี
มาเราเล่นมัมมี่ปิดบอมของแมทเกมนะครับ
เกมไม่อำนวยแบบ มัมมี่ระเบิด100 ลูกเลย
ก็ไม่ได้ปิดบอมหรอกแต่ว่าแต่โดบอมครับ
เฮ้ยมันจะเริ่มถึงแล้ว
มาผมเอามีดมาเล่นครับ
โอ้ยจังหวะซิทคอมมาก
นี่เลย เอ๊ะทำไมเหมือนใส่หูฟังผิดด้านวะ ผมบักฟันเร็วนะครับมาลองดู ทำไมเสียงบักวะ หลังไหนวะชิบหาย หันมั่วเลย
ปืนไอที่อยากเล่นก็ไม่มา
แฮ่
น่าเศร้าอ่ะ
โอ้ยโดนดูด โดนดูด ว้าย
เอาหรอลืมเอ้ย
เฮ้ยอุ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 ้ย เจอ ไม่มีใครลำดาบเป็นเพื่อนเหรอ เออไม่มีใครลำดาบเป็นเพื่อนเหรอ เออจบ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 โอ้โหตายไปเรียบ โอ้ไป เกือบแล้ว โอเคเขาก็สนุกดีเออนี่ก็ฟันเร็วเหมือนกันเดี๋ยวเพิ่งรู้ตัวฟันเร็วเนี่ย ใช่แล้ว ไม่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์นี้นานแล้วนะ เออลืมบอกไปเลยว่าห้องนี้จำกัดของวิ่งแค่ไม่เกิน25นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีใครใส่ของบั๊กเนาะ มาเรายิงทางนู้นแล้วครับยิงเล่นเลย ฮันแน่เอาพกระเบิดยิงพกระเบิดยิง โดดขึ้นมาก็เตรียมปิวอะ มาแน่ จ้า แต่ผมก็ต้อง เร็วเร็วเร็วกันเร็วกันเร็ว ชิบหายแล้วชิบหายเล่าชิบหายเล่า วิดีนะไม่ตก แล้วผมฟันรัวๆแล้ว
คนเดียวด้วย ดีดีดี
อือหือ
โอ้โหเรียบร้อยแฟลชพอยต์เด้งเลือดครับ
บะ
โอ้โหเลือดขึ้นเลยเอ้า
ฟันตึงๆโอ้โหไม่รอด
ท่อน้ำทิ้งท่อน้ำทิ้ง
<laughs> ท่อน้ำทิ้ง
มันออกไปถอดของก่อนมัน
ท่อน้ำทิ้ง
มาขอจกไส้หน่อย
อยู่ตรงไหนวะ
ขอจกหน่อย
แปลกๆนี่เราขออย่างนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นพกระเบิดดีกว่า
ขอจกหน่อย
เห็นมีด
รอบนี้น่าจะได้เป็นนะ
ไม่บอกว่าขอกรรมก็ดีเท่าไหร่แล้ว
เอาละเอาละเรามาทางนี้อีกแล้ว มาแล้วครับ
พระ
ก็สนุกดีเหมือนกันนะเอามีดมาฟันแล้วก็ห้องที่ของปิ้งมันแบบไม่เกินกันมากเท่าๆกันเลยครับ
เลย
สนุกดี
โอเคเลยเป็นแก
ดูธรรมะธรรมโมบางดีพี่โบ
ทุกทำมาทำ
ธรรมะธรรมโม
เองสาบาน
พูด แกดูอย่างนั้นแหละ
สาบานว่าเองดู
ฝันมากสุดใจผมกิเลสตัณหา ได้หรือเปล่า
ดูแต่ดู
มันยิงไม่ไป
วงหนออ่ะ
อยู่ไหนวะ
หอจวมหนออะไร
เรา อะไรวะเนี่ย อู้เสียงนี่ดังมากเลยอยู่ไอ้ตรงไอ้ คอมแอร์เออตายละ เจน่าจะแอบอยู่เปล่า
เฮ้ยจะไปรู้ได้ไงว่าแอบที่ไหน
ท่อแน่เลยแอบท่อแน่เลย
อาจจะ
ท่ออะไรท่ออัด
เป็นไปได้
แอบท่อแน่
<laughs> ใช่ปืนนอน แล้วชุดอย่างไม่เนียน
ไอ้แจ๊ดได้บ้าเอ้ย
แล้วชุดมันไม่เนียนอ่ะ
มันไม่มีที่แอบแล้วอ่ะ
เดี๋ยว ด่านนี้ประมาณนี้ต้องวิ่งนัวๆใส่กันเลย
มันไม่มีที่แอบ
นี่ครับบักก็บักอย่างนี้แหละแล้วก็มีดฟัน
ๆเนี่ยไปไกลๆ
เราจะ
เกิดมันมืดเหมือนแต่ก่อนก็ดีสิ
ฟัน ตึงๆเออใช่เนาะด่านนี้มันไม่มืดแล้ว
เออ
มีคนเป็น
ไม่มืดอีกต่อไป
มีคนเป็น
สวย
เออ
เดี๋ยวไป
อุ๊ย แล้ววันฉลามเรา อือหือ
โอ้โห
อือหือเอาแล้วรอดได้ไง
โดนดูดอะดิ
โนคอนโนสามสถานทองรู้ป่ะ
เอ้ยไปหลอกเขา
อย่ามาขี้จูเลยดิ
คิดตุจริงๆเรา
เออขี้จูมากเลยเราอ่ะ
โอเคเราอันนี้แต่
ครับผมเล่นได้คนเดียวเข้าใจป่ะ
หืม
ไป
มาเราปืนพกระเบิดหยิบไปก่อนครับแล้วค่อยหยิบมีดเนาะ
สกายขี้จูอ่ะ
ไม่เงย
จะถาม
ก็บอสพี่เกมก็เข้าข้างผมไงสปอนอัดหน้าไปเลยดิ
โอ้โหฝันไม่ไป
โดนดุเลย
บีดูดไอ้
ก็หมอผีนี่หว่า
นี่ถ้าไม่มีดูดนี่น่าจะโอเคครับแต่ว่ามีดูดก็ไม่เป็นไรครับ สนุกดีแล้ว
ลำไม่ได้เลยโดนดุ
เออลำไม่ได้ เนี่ยพอของวิ่งมันจำกัดก็จะรู้สึกว่าวิ่งปกติไม่ได้เร็วไม่ได้ช้ามาก กำลังโอเคนะ
อ๋อเลือด110เพราะไอ้
แต่ไม่มีของบั๊กนะครับอันนี้คือไม่มีของบั๊กเลย
มันเล่นเป็นไอ้นี่วะ
โอ้โหตรงนี้มีคนเป็นหลังเข้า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 
ชิบหายละ
เรียบร้อย
วิ่ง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 
เอาใครแต่เอาว่าฉลามไป
ตายนะการตายนะ
เฮ้ยตาย
<laughs> รอให้อยู่ไหนนี่ไง ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เงินการ
ต้องแยกกันแล้วนะ
โอ้โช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 แล้วผมผิวแล้วผมผิว
ดูด
โอ้โห โดนเจ๊ว่ะ
อ่า
ไปกำลังไปกำลังไป
ท่อแดงท่อแดง
เอ้ยเห็นนะ
กำลังไปกำลังไป
เอ้อ
ท่อแดงคือตรงไหนวะ
อ๋อ
ท่อแดงคือที่ไหนวะ
เกิดแดงเหรอ
เกิด
คือเกิดแดง
กระแดง
โอเค
ท่อแดง
ก็ว่าท่อแดงเลย
แดง วงแดงก็ได้
มัน
ไปแล้วครับ
แดง
ปักเหมือนเดิมยิง
เป็นอุโมงค์
อุโมงค์มันมืดอะดิมันไม่แดงอะ
ที่ลงหาปืนนี้อย่างบ้าคลั่งแล้วแบบหลายวันมากครับแต่ได้แค่
ได้
30 วัน
ไม่ได้
พอกรุ้มกริม
เอาหุยตรงนี้มีคนเป็นนะเปล่า นี่ไง เอ้าโอ้โหหลังเป็น สวยเลย
เฮ้ย
มีออกมา
เออเอาตาย เฮ้ยมีดฟันตายเลยอ่ะโหมีด
นั่นแหละนั่นแหละ
แหละ นั่นแหละ
อันนั้นมีตรงนี้
เฮ้ย เอาดิยิงไปดิยิงไปดิยิงดิ
เดี๋ยวก็หมด
ยิงดิ
เลือดมีตั้ง
ยิงดิ ยิงให้ร้อนเลย
กระสุนมีตั้ง500เลยนะ
ยิงให้ร้อน
มีตั้ง500เลยนะจัด
อ่ะฮะ
เดี๋ยวหมด
แล้ว เดี๋ยวมันก็ร้อนไง
มันไม่ร้อนนะกระสุน
ร้อนช้า ร้อนแล้ว
เหรอ
ปืนนี้มันไม่
โอ้ร้องหก
จริงเหรอ
ร้อนนะ
อันนี้ร้อนช้ามาก
อย่าล่องหนมาดิจัดเห็นนะ
เฮ้ยโอ้โหไม่ถึง
จัด
เอาตก
ใจเย็นๆ
<laughs> ตก
เร็ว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 
อะไรพี่
อัดไปแล้ว
มีตรงนี้
ใจเย็นๆจัดใจเย็นๆ
เฮ้ยโอ้โหไม่โดนได้ไงวะ
ไปรีบรีบรีบเปลี่ยนกระสุนแล้ว
เออ
อะไรวะ
<laughs> ทำงานกันเป็นทีมสุด
คุณ
ๆ <laughs> เสียงมันอยู่ทางนี้แหละ
ทีมเวิร์ก
นี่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 
โอ้โห
โอ้ย700เลยเหรอ โคตรแรงอ่ะ
จริง
โคตรแรงอ่ะ อ้าวพอดีเลย
เรียบร้อย
แต่ว่าถุงมันจะวิ่งถนัดเหรอ
โอ้
<laughs> ต้องเล่นเมาส์ไวเมาส์ไว
อ่ะ
ใส่ผ้าถุงมันจะวิ่งถนัดจริงๆเหรอ
ๆเสียงดอนอย่างดังอ่ะโอเค นี่ถ้าไม่ได้ยินเสียงดอนไม่หันไปเช็คเลยนะเมื่อกี้
ดังกรับ
ปิดเสียงไม่ได้เหรอวะ
เสียงดังแกร็บเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ที่ถ้าไม่นอนแล้วนั่งเฉยๆนะจะรอดแบบ
แล้วปิงคือมันอาจจะไม่ลงไม่ได้หรอ
AF มันในโหมด player มันมี skill อะไรด้วยวะเนี่ยให้กดเนี่ย ปกติมันไม่มี
เออมันบั๊กก็เปล่า ปกติมันไม่มีนะ
นะพี่ไม่รู้
เออ มันไม่มีมันไม่มี
ปกติมีนะ แค่ปกติมีเหรอ
หายละ ข้างล่างมีข้างล่างมี
วางระเบิดไปแล้ว เอาไปกันหล่นเลยสักตัวอะไรวะน่ะ
เดี๋ยว
เอ้ย
เจอหน่อย
โอ้ตูดเวียนตูด
โอ้โหไม่โดน
ผมเห็นตูด
โอ้โหตกอย่างไกล
ไปวงแตกแล้ว
สายลำจะรอดไหมมาดูกัน
รอด
จะพันลำแล้ว
แล้วรอดวะ
เฮ้ย ได้ไงอ่ะโดนอะไรวะน่ะ
แกไม่มีสิทธิ์
<laughs> วิ่งวนเลย นั่นแหละไม่รอดไม่รอด
ว้ายรอดยาก เพลินไวเหมือนกันนะเนี่ย
ตาต่อไปอะไรนะ
<laughs> อืมปิดบอมไหมแบบนี้ประมาณนี้สนุกดี
เพลิน
ใช่
ตาต่อ
ใช่
ตา
ไปอะไร
ใช่ใช่
ต่อไปอ่ะก็บอมสลับฝั่งไงคะ
ใช่
หน้าไหนอะพี่
สลับฝั่ง นั่นก็แสดงว่าเราเอาให้ทีมน้ำเงินวางแทนได้ใช่ไหม
อืม
ไม่ได้เลยไม่น่าใช่ละ
อืม
ไหวไหม ไหวไหม วะครับเรานี่บีบีเป็นหรือเปล่า
อุ้ย เดินมาตรงหน้าเลยอ่ะ
อุ้ย
ว้าย โอ้ยเยี่ยมองไม่
ก็ตกใจอ่ะ
เราพยายามโดดจุกแล้วกัน
ไอ้คนข้างหลังมึงไม่เอามา
สวย หูอย่างโหดเอามีดฟันตายเลย
ผมมีวิ่งโคตรไวอ่ะ
หลังมาแล้วหลังมาแล้วหลังมาแล้ว
วางระเบิดไปแล้ว
โอ้โห ไม่รอดเลย
รอ
คนอยู่ไหนอะได้ยินเสียงปืน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่ายิงทำไม
นี่เสียงแล้ววะ <laughs> ดีไง <laughs> เสียง
เกือบจะวิ่ง
โลก
นั่นแหละ
ผ่านไปแล้ว
โลก
เสียงอะไรนะ
เห็นหลังไวๆโลกเฉย
พี่เมย์เราต้องอยู่ด้วยกันแล้วล่ะ
ไม่อยู่
ดูความคิด
มาเลยผมเลยกำ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ดูความคิด
คิดดีเหรอจะอยู่กับเจ๊อะ
ความคิด
ประสบการณ์สอนมาหลายครั้ง <laughs> ว่าเราเหลี่ยม
เขาเหลี่ยม
<laughs>
เหลี่ยมมามี
ตรงนี้แหละมีคนเหลี่ยมแน่นอน นี่ไงนี่คนเหลี่ยมแน่นอน
ไง บายบาย
แล้วกระโดดลงไปแล้ว
อุ้ยบีบีมิโลด้วย
มาช่วยยิงอยู่
แต่ถ้าผีมันจะวิ่งขนาดนี้จริงเหรอถาม
มาแล้วมาแล้วข้างหน้า
อืม
เอาเดียว
อย่า warp ดิอย่า warp ดิ
วาง
อย่า warp ดิ โอ้โห
วางระเบิดไปแล้ว
ไปไป
โอ้โหอะไรวะ
โอ้
เรียบร้อย
ไม่ได้พี่บอกก็ไปบอกเกมมันอะ
ดัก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 
ตรงไหนอะ
โอ้โหจบ ไหวจัดเลย
โอ้โหเก็บสาว
<laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะ
นี่มัน ภายใน13 นาทีได้
เป็นแบบเล่นกันเองนะครับ
ทำเว
ค่อนข้างสนุกพอสมควรเนาะในยุคแบบนี้ก็ไปละไว้เจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับ